เขาบอกเดี๋ยวผมจะสอนการเล่นแบบ
แน่นปาก
ซากุระเงะโลนให้ดูเฮ้ย
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
<laughs> จำบอลชนะผมให้ได้ก่อน <laughs> โคตรเหี้ย เออหมุนไปจังหวะนี้เปียไปครับผมเออมีประกันจากโลนครับ
เออโดนไปดิ เออโดนอีกดอกหนึ่ง
เปียไปครับ
เปิดฉากมาไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไร
เปียไปครับเปียไปครับตบ เออเขาบล็อกเอาผม
มีเบลโดว่ะ
เลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ ยิงเลยว่ะ
แม่งไม่ได้ตบ
เออเอาไม่ได้เฟดหรอเมื่อกี้ถือไว้อยู่
หยอด ไปหยอดไป
もっともっと褒めてくれ。
ดิฟเข้าสกรีนครับผม
เอ้ยอุ้ย
โดนตบเฮ้ยรอดได้ยังไง
มันมีแสงขึ้นที่ตัวแล้วอ่ะมันก็ ยังเพื่อนใจเย็น
สวยเอ้า
参ったな。
โอ้ชิต
ไม่ได้เลยเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้หน้าเฟด
まさか。
ล้มว่ะ
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะเข้ามาสาตั้งป้อมรอ
สวยครับ
一本じっくり。
เออมาว่ะ เออหลอกไปกึกกึก ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ใจเย็นวัยรุ่น fade away
ไปแล้วโอ้ยเชี่ยโดน
ถ้าวัยรุ่น fadeaway นะเมื่อกี้ ถ้าวัยรุ่น fadeaway นะสวยเลยมันชนสกรีนไปแล้ว เอาว่ะมีล้อหลอกว่ะ
อุ้ยเอาว่ะ
ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
จ่ายไปนู่นสวยมาลูกนี้
ลง
もっと
เออ
もっと褒めてくれ。
เอามาเดี๋ยวหาบอม
ถอยหลังไปเออ
เฮ้ยไม่ลง
俺の勝ちだ。
สกินสวย
เขาเบียดไปก่อนเขาเบียดไปก่อน
บอกเอาสวย
เฟดจริงๆเขาหลุดหลายลูกแล้วนะเฟดอ่ะไม่แก้เห็นป่ะ เอาดูวินเนี่ย
ไม่ลง
สวย ลียากลียากลูกนี้ลียาก
โอเค
แม่งลูกกลับ โดนดีโดนดีโหมีกระโดดยึกไม่ได้
ชูดปะเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวบัง
มองไม่เห็น
ตัวบัง
<laughs> เออนั่นแหละ fadeaway ไว้สวย
สวย เฟดบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีเอง
สวยสวยสวย จังหวะที่ชนสกรีนอ่ะมันได้ fade หลายลูกอยู่นะเอาจริงถ้ามองดีๆ
เฮ้ยล้ม
絶対勝つんだ。
ล้มง่ายจี๊บหาย
ตบไม่โดน เนี่ย เออ นั่นเห็นป่ะ มันได้สกรีนเว้ย มันได้สกรีนแล้วเมื่อกี้
ลง
もっと
เมื่อกี้คือการได้สกรีนแล้ว
もっと褒めてくれ。
เมื่อกี้คือได้หลายลูกแล้วที่ชนน่ะ เสียดายเสียดาย เขาก็มีไม้ตายนะฮะ
あんにゃろ。
นั่นแหละ
สวย มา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 ได้อยู่ สวย
เอาเว้ย
勝負はこうでなくちゃいかん。
ผมชน ผมชน ผมชน
เออเบียด
ผมเบียด ผมเบียดเบียดไม่ให้เข้าจุด
เบียดด้วยกล้ามเนื้อ
เบียดไม่ให้เข้าจุด มา เอายืนนิ่งเฉยเลย
ดังขาว
สวย เออ
สวยสวยผมมีอันติผมมีอันติ
勝負してやるよ。
ไปเลยละกัน
ออินครับผม
เออ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร จ่าย ยิง
ยิงเลยโอ้โหเย้ยเป็นกระโดดข้ามมาเลย
どうだ、また決めたぜ。
ไม่ทันแล้ว ลืมไปจานไม่ได้เล่นตัวเฟสนี่หว่า เมื่อกี้ผมไม่บอกยิง <laughs> จริงๆ ถ้าเล่นตัวเฟสถอยหลังอะมันยิงได้ไง
もっと
เออ
ลืมไปได้ยิงธรรมดา
褒めてくれ。
แม่งโดดข้ามมาเลย เอ้าสวยดิ
屈辱。
เอ้ย สวยดิ สวยดิ อย่างนี้สวยดิ ชนไปดิ เออกึกกึกสวย
มาดิ
เอาดิเออมา
俺を倒すつもりなら
ทันสักทีทันสักที
เอากันแล้ว
死ぬほど練習してこい。
มา ฮึกเหิมฮึกเหิม เอากันแล้ว
อันติ
王者海南をなめんな。
มา ขอเบิร์ดหน่อย
これが今年のナンバーワンルーキーだ。
พี่
ไม่โดน
ล้นแบบจบแล้ว เออตรงนี้พี่ล้นจะหวดแล้วเมื่อกี้ เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ เออ การสกรีน ไม่ได้
โอเคเอ้ยได้ว่ะ
ไม่ได้อุ้ยลงว่ะ ลงว่ะ กระโดดแจ้งด้วย
กระโดดแจ้งว่ะ บอกว่าไม่ต้อง rebound นะจ๊ะ
กระโดดแจ้งว่ะ เอาว่ะ ดิฟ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  เออ ไปเพื่อน
ว้า
どうだ、また決めたぜ。
เบียดมัน
<laughs>
เบียดมัน
มัสเคิล
ทางนี้ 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 เดินมาทางนี้
恐ろしいやつ。
จ่ายนู้น เออสวยจาน
เอ้ยเปลี่ยนท่า
俺を倒す
เฮ้ย
บ้างเปลี่ยนท่าบ้าง
つもりなら死ぬほど練習してこい。
เอาว่ะ
เราต้องเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ
ตายล้มแล้วว่ะ
เฮ้ย
ไม่ลง
โอเค
เรียบร้อย เออ เพื่อนมีไม้ตาย เพื่อนมีไม้ตาย เออ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น
ไปดิ
เพื่อนอย่าจงใจเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป
เออไป
勝負はこうでなくちゃいかん。天才
เอ้
อุ้ย
ย แขนซ้ายไม่โดนว่ะมาแล้ว
เออรู้สึกไอ้แขนซ้ายแม่งถ้าใช้ใกล้ๆมันจะไม่ค่อยโดนว่ะต้องแบบอยู่ในระยะนิดนึงอ่ะ
ใช่
王者海南をなめんな。
เออ
これが今年のナンバーワンルーキーだ。
ถ้าตกมันไม่โดน
ไปเราเล่นเพลงสุดท้ายได้ปะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ How to win
มีอันติใช่ปะนายแมมมอส
ไม่มี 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 อีกห้า ไม่มีไม่มีอันติไม่มีอันติ
一本じっくり。
อันเจต้องจบนะ
โอเคได้ มา
一本じっくり。
ไม่ลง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 
สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยผมเพิ่งมี ulti แม่งเอ้ย
เออ
มี ulti ตอน rebound นี่แหละเฮ้ยแต่เราได้ turn อยู่
เราได้เธอเราได้เปิดก่อน
เออลูกเขาว่าก็มี ulti แล้วไปก่อนละกัน
お前らをぶっ倒す。
โอ้โ
เอ้
俺を倒す
ย
หสวยสวย
つもりなら死ぬほど練習してこい。
เอาว่ะตึงว่ะตึงว่ะฮึกเหิมฮึกเหิมว่ะ
ลูกก็ว่ามันยังไม่ได้ใช้เลยป่ะนะ
ดักถอยหลังด้วยเพื่อนดักถอยหลังด้วยเพื่อน
ดักอยู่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 
เขาจะหักขาเขาจะหักขาเขาอยากขา เขาอยากขาว่ะ
まぐれがあるか。
ตบหนึ่งไหม
なめんなよ。
<laughs>
มันไม่เอามือลงมาเลยว่ะ เราหมดแล้วว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออสวย
เอ้ ย
俺を倒す
เออ
มันก็ยังตบยากอยู่
つもりなら死ぬほど練習してこい。
มันยังตบยากอยู่ฮะฮึกเหิมฮึกเหิม
รอตบสองกันละนาวเลยไหมแก
ใครว่าเขาตึงเรา
เฮ้ยล้ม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 
เออไม่ลงเถอะไม่ลงเถอะ
โอ
ไม่ลงเถ้อะ
ทำไมขาอ่อนอย่างเงี้ยแล้ว
เขาก็ตึงเขาก็ตึง เออเขาก็ตึง เออ เล่นใจเย็นอีกนิดนึงอ่ะจริงๆจะได้ยิงลูก fadeaway หลายลูกแล้ว ผมบอกให้ เออ
อันตีมีอันตีมี
勝負してやるよ。
สวยลูกนี้สวยเลยเขายืนผิดตำแหน่งหมดเลยเห็นนะ
เออ
もっと褒めてくれ。
<chuckles> สวยว่ะสวยว่ะลูกเนี้ย
โอเคมา
มา
ทุบนะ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  เอ้ย
どうだ、
เฮ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
また決めたぜ。
ว่ะแม่งผมมัวแต่ไปดักนู่น
เพลงสุดท้ายเป็นเพลงสุดท้าย
เออ
一本じっくり。
ใครปิดใครปิด
ผมปิดไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมเอง
เนี่ยโสวย
โอเค
ลงเออดันหน้าเลยดันหน้าเลยดันหน้า
กันไม่อยู่ ลิงไอ้ลิง
ดันหน้าเลยดันหน้าเลย
โอเคโอเค โอ
俺が今年の
เอ้ ยผมบอกแล้วให้
้
ナンバーワンルーキー
ดันหน้าเลยน้องน้องก็ไม่ดันหน้าถ้าดันหน้ามันดังไม่ได้แน่นอนอ่ะ นึกออกใช่ไหมอ่ะเออ
เออนึกออกอยู่
มันต้องดันหน้าเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่น่าปล่อยให้เขาหลุดมาขนาดนั้นเลย
ไอ้เหี้ย
น้องเขาไม่ได้คอไง ดันหน้านี่คือจบแล้วอะได้แค่ยิงอ่ะ <chuckles>
มาครับผมเอ้ยไอ้เหี้ยโดนตัด
เออ เฮ้ย สวยแล้วสวยแล้วเราสวยแล้ว
สวยแล้วไอ้เหี้ย
เออสวย
恐ろしいやつ。
まぐれがあるか。
ตบหนึ่งฟึบสองปั๊บโอ
ไป
天才爆発。
้แม่งล่อเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคไปเพื่อน เรามีทุกอย่าง
จ่ายเลยเออ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เรา ใช้ทุกอย่างที่เรามี
面白い。
ทะลวงมาเลยทะลุ เหี้ยต่อเวลาสองรอบแล้วตึงเกิน
嘘。
เฮ้ยโอ้โหโทษทีเพื่อนเฮ้ยไม่ลง สุดยอด
สุดยอด ไปน้อง
参
น้องใจเย็นเอ้ยพี่เก็บได้น้องเออ เอาทูวินรอพี่ก่อนรอพี่สกินก่อน
เฮ้ยลงลง
ลงไหมลง
ลงลงลง
เออ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
โอ้ ตึงไป
ตึงจัดการ <chuckles>
เอาละจังหวะนี้เขาต้องกดดันละ
王者海南をなめんな。
เอ้ย
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
เซนโดแม่ง motion มาผมตบไม้ตายลิงไม่โดนเลยเว้ยแม่งเป็นบ้าอะไรวะ
สุดยอดเพื่อน
เออสุดยอดให้กระโดดชี้ด้วยกระโดดชี้ด้วย
แล้วก็โดดชี้
โอ้
กันให้อยู่กันให้อยู่ เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
เรียบร้อยว่ะ
เฮ้ยได้อยู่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 
ได้อยู่ได้อยู่ 10 วิอะ
絶対勝つんだ。
เมียนติป่ะคุณเมียนติป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
恐ろしいやつ。
เฮ้ยหน้าเฟดจัดเลยลูกเมื่อกี้
อ้
俺こそスーパー
เรียบร้อยมันคัดไม่
า
ルーキーだ。
ได้มันคัดไม่ได้
เย้ยกูรอเลยเมื่อกี้
นี่ถ้าเล่นแบบใจเย็นอ่ะนึกออกว่าที่ผมเล่น fadeaway อ่ะ ได้หลายลูกนะเขาชนสกรีนแบบ เยอะมากอ่ะ <laughs> เนี่ยนะเขาชนสกรีนเยอะมากอ่ะลองสังเกตดู เนี่ยเขาชนสกรีนเนี่ยเออน่ายิงจัดสวย
มา
もっと
มาไปเรื่อยๆต่อเวลา
もっと褒めてくれ。
ต่อเวลากี่รอบเนี่ย3 รอบแล้วยี่หมาย
ต่อกันแม่งจนตึงเลย หมุน
ตบโอ้ยเฮ้ยไม่โออะไร
ตบ อู้
どうだ、また決めたぜ。
เนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยควรได้
เขาพลาดแล้วนะเมื่อกี้เราพลาดกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
一本じっくり。
เออ
เออ
สวยเออ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ท่านี้เขาก็ยังตบยากอยู่ดี
ยังเป็นปัญหาสำหรับเขาอยู่
เหมือนซากุก็ตบคนเดียวไงที่เหลือเหมือนจะรอตบสองอ่ะ
ฝากด้วย
เฮ้ย
ไม่ลงเถอะ
จังหวะนี้แหละ rebound โอเค
เออ เออใจเย็นใจเย็นช้าๆโอ้
ไอ้เหี้ย โอ้ เฮ้ยได้ว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เบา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 มันเสยกูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เบาเบาเบา ดึงสติดึงเมียนติเมียนติเมียนติ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยโอเค
交代は嫌だ。
เออชนะแล้ว
<laughs> โอ้ยแมตช์สุดตึงแห่งประเทศชาติ
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอย่างมันอะ <laughs> ไปเข้ามุมไม่เล่นแล้ว
เมื่อกี้เขาเปิดไมค์ว่ะ ผมเข้มป่ะ
เออ เออ
เขากล้าถามว่าเข้มป่ะ
เออมา เข้ามุมว่ะ
อันตีปิดก่อนจบหล่อๆเอ้
勝負はこうでなくちゃいかん。
ได้อยู่ใจเย็นนะ
面白い。
ยห่วงแทบพัง
ครับ ไอ้เหี้ย
ใจหมาอีสปอร์ตครับผมพวกผมอ่ะ
อย่างเหนื่อย
ใช่ครับมันเหนื่อยครับผม โอ้โหได้คะแนนเป็นร้อยเลยว่ะบวก
<laughs> ถ้าเป็นซากุโรนนี่มันเฮ้ยถ้าเป็นซากุนู้นนะเนี่ยได้เป็นร้อยเลยจริง
อุ้ยซากุฝั่งนู้นเขาไม่เอามาทำแต้มเลยว่ะเอามา rebound หนึ่งที <laughs> โอ้โหเจอหมอปลากดไปสี่ว่ะ rebound เฮ้ย คู่อริคุณนี่ว่ะ
เฮ้ย
มิซี่อันดับหนึ่งว่ะ
เขา เขาบอกว่าเขาหายไปจากสารระบบสักพักหนึ่งแล้วนะเขาแบบ มาเจอพวกเราอีก คุณโคจรมาเจอผมอีกเหรอ
กลับมาเจอกันอีกแล้วว่าไงเพื่อนแล้วเราก็หากันจนเจอ วิ่งไปกันมันเลยแล้วกัน
นะลุยชนะโล้นหน่อยดิ
โอ้โหไม่มีทาง
<laughs> เรียบร้อยว่ะ
ลิงมึงยืนรอเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมพลาดเอง ถอยหลังมาเพื่อน
ナイスプレーだ。
เรียบร้อยว่ะลูกนี้ไม่ลงว่ะ หนีได้ว่ะ
สวย
さあ一本だ。
ไปถอยดิโอ้โหเพื่อนช้าเพื่อนตัดสินใจช้าโอ้ไม่สวยเลยว่ะ
見てやがれ。
เพื่อนเอาอยู่ไหมวะ เพื่อนแม่ง
โอ้โหเฮ้ยไม่น่าวิ่งไปเป็นห่วงตรงนั้นเลย
ดาว เฮ้ยเดี๋ยวผมซ้อนนอกดีกว่าอาจารย์อยู่ในดีกว่า ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โอเค
สวยนั่นแหละเออ
さあ来い。
แต่ผมลองนอกเองเข้าในเลย
โอเค
พอเลย
なめんな。
หัวแตก ลง
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
มาละมาละ
มาแล้ว
私のことは。
คิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกมาลงกับ
ทันแล้ว
SG เว้ย วิ่งไม่ทันไม่ลงไม่ลง
โอ้ยแม่งเบียด ไอ้ sorry bro
คิดอะไรไม่ออกมาลงกับ SG เฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนเดินงงๆ <laughs> อุ้ยสวยว่ะ
เอาคืนแม่งหน่อย
รอให้รอให้รอให้ มาทำไม มาทำไม
อ๋อแม่งเอ้ย
負けねえぞ。
มาทำไมมาทำไมอยากมีส่วนร่วม
ナイスプレーだ。
ลง
สวยครับผม
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
มาทำไมอยากมีส่วนร่วม ปิดให้แน่นหน่อยเพื่อน อย่าให้ผมพะวง ถอยหลังมาดิ
มาดิมาดิ
โดน
เน้นๆที่หน้า
あんにゃろ。
สวยเพื่อนเอ้า
เออลงไป
โอเค
俺を信じろ。
ถ้าดูออกไป
ทำดีทำดี ปนดาวเข้ามาต่อ
เออเขาไม่ดักฝั่งนู้นเลยเฮ้ยแต่ไม่ลงโอเคสวยงาม
สวย
เฮ้ยคิดให้ไวหน่อยเพื่อน
ナイスプレーだ。
เพื่อนแม่งคิดช้าไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โอเค
สวย
リバウンド桜木。
สวย
このゲームは
เออ
เออ
俺が制す。
ทันแล้วแซงแล้ว ไอ้เชี่ยนึกว่ามันจะสองผมเล่นทายใจกับมันอยู่
มีรอ มีรอสองด้วยเหรอ
เออเล่นทายใจกับมันอยู่
หลุดแล้วลงลงลงเออ
สวยสวย Steal back
อันติ
王者海南をなめんな。
วิ
どうだ、また決めたぜ。
<laughs> ไม่ดูด ไม่ดูดเลย
ไม่ดูดให้วะ
このゲームは
เอ้ย
พุ่ง
俺が
เสียง
ทะลวงไป
制す。
เสียงเสียง
เอาคืนเอาคืนข้อหาที่ดังใส่
ไม่
สวย
なめんな。
ให้ไม่ให้ไปแซงพี่โล้นไปพี่โล้นไม่ติดไม่ติดเครื่อง
もう手加減はいらんぞ。
เออ เรียบร้อยว่ะ
สวยงาม สวยงามครับผมเหมาะสมครับท่าน ไอสัตว์เอ้ยโทษโทษโทษ
これが俺の本当の姿だ。
ยืนผิดตำแหน่งตลอดเลยแม่งเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วงผมลองอยู่ผมลองอยู่
เป็นห่วงเป็นห่วง เชื่อใจเพื่อนละผมเชื่อใจเพื่อนละ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เออสวยสวย
สวยทำดี
このゲームは俺が制す。
ผมมองแค่มันคนเดียวละไม่สนใจใครละ
ตบดิเพื่อนโอ้โหปฏิกิริยาช้าจัด
俺は最後まで諦めない。
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ไม่เป็นไร
リバウンド桜木。
ได้อยู่
ลง อย่าถือบอลนานอย่าถือบอลนาน เอาโล่งอย่างนี้ไม่ลงไม่ลง
เอาก็ได้ดิครับผม
เออสวย
絶対か。ナイスプレーだ。
หยอดหยอดไป
เออกำลังคิดว่าจะถอยเองเลยจะส่งดีวะ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい、私のことは。
ชูมือรอเป็นชั่วโมง
行くぞ。
ไม่ให้
なめんな。
หน้าสั่น
หรอก เพื่อนรักผมมา
ナイスプレーだ。
ยิงเลยแล้วกัน ไม่น่าหาเรื่องเฮ้ยสวยว่ะ
まさか。
ฟูจิมะแบบแก้เกมให้ว่ะโอ้ว่ะ
สุดยอดว่ะ
さあ来い。
สุดยอดว่ะฟูจิมะคนนี้
ฟูจิมะใส่แก้เกมว่ะทำดีเกิน
ตบ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เขาไม่ลงเลยว่ะตาเนี้ย
絶対か。
เขาใช้ดวงตานั้นที่เขายิงลงไปหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะเอาจริงๆ
เฮ้ยตานั้นเขาแม่นแม่นเวอร์จริงที่
このゲームは俺が制す。
โอ้ตานั้นแบบไอ้เหี้ยมันแบบรบกวนอ่ะลงทุกลูกอ่ะเกินไปอ่ะ
เราแพ้
さあオフェンスだ。
นี่ไง นี่ไง
โอ้โห
เดี๋ยว
จบกันอย่างนี้ง่ายกว่า
จีฮาเดสว่ะ เราจะสอยคุณลงมาจากโนหนึ่งว่ะ คุณต้องให้ SG โนหนึ่งเป็นที่หนึ่งเท่านั้นด้วยมันต้องสมชื่ออะไรวะ
จีโนหนึ่งว่ะ
เราต้องไล่ตบทุกคนที่ขัดขวาง SG โนหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวเจอฟุก TNP เหรอ
Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer. Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer. Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer. Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer.